หลักการพิจารณารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ผิวไฟสนิม พิมพ์องค์ครูในตำนานขนาดห้าสลึง อันดับแรกคือจดจำพิมพ์และขนาดองค์พระให้แม่น องค์พระจะอวบอ้วน ดูล่ำสันสมบูรณ์ มองดูมีมิติ ชั่งน้ำหนักองค์พระอยู่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กรัม เนื้อโลหะเป็นทองเหลืองยุคเก่าคุณภาพดี ตามพื้นผิวจะปรากฏคราบเบ้าดินขี้วัว และผิวไฟสนิมโลหะต่างๆ ตามซอกลึกมีคราบสนิมสีน้ำตาลเข้มทั่วองค์พระ เมื่อใช้แว่นขยายส่องจะเห็นกระแสทองคำสุกปลั่ง ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตามกาลเวลาของโลหะอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ผิวพระจะมีความเป็นมันและเนียนเป็นธรรมชาติ จะมีรูพรุน ตามด ปรากฏให้เห็น หากใช้กล้องขยายจะเห็นเส้นของแปรงทาดินขี้วัว และรอยตกแต่งหุ่นเทียนทั่วองค์พระ ตลอดจนการตะไบตกแต่งเพื่อเก็บความเรียบร้อยขององค์พระ